สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในบทที่ สาม ของรายวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งในบทนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับ โดยหัวข้อที่จะนำเสนอณวันนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับความหมายนะครับของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับ ว่ามีคนให้ความหมายนะครับของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ไว้อย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงลักษณะของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับ ตลอดจนปัจจัยที่ส่งผลต่อการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นภายในองค์กร ปัจจัยที่เกิดขึ้นจากภายนอกนะครับ หรือแม้แต่ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรมนุษย์โดยตรงนะครับ เช่น การกำหนดเรื่องของกรอบอัตรากำลังนะครับ รวมไปถึงเรื่องของความสำคัญของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องของมิตินะครับ หรือหลักการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ รวมถึงกระบวนการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับ และที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นหัวใจหลักของของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ก็คือวิธีการนะครับในการประมาณการความต้องการทรัพยากรมนุษย์นะครับ ว่าเรามีวิธีการหรือว่ามีเทคนิคอย่างไรบ้างนะครับ ในการที่จะสามารถ พยากรณ์ทรัพยากรที่ต้องการในอนาคตได้นะครับ อย่างถูกต้องและแม่นยำทั้งในเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของประโยชน์ของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะครับ ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเรื่องแรกนะครับ ก็ขอพูดถึงในส่วนของความหมายของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ก่อนนะครับ ก็มีคนที่ให้ความหมายนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือนิยามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความหมายของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเอาไว้หลายท่านด้วยกันนะครับ โดยผมอาจจะขอยกตัวอย่างนะครับหลักๆสามท่านนะครับ ท่านแรกนะครับก็คืออาแพนเดอร์นะครับ ท่านได้ให้ความหมายในส่วนของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ว่าเป็นกระบวนการนะครับ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยครับ จะต้องเป็นเป็นไปอย่างมีระบบนะครับ โดยเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกำหนดนโยบายนะครับ ทับในมุมของการที่ทำให้เราได้มาซึ่งทรัพยากรมนุษย์ รวมไปถึง ในกระบวนการของการใช้ประโยชน์นะครับ จากการ ที่เราได้ทรัพยากรมนุษย์มานั่นเองนะครับ โดยกระบวนการในการวางแผนเนี่ยครับวัตถุประสงค์หลักหรือความต้องการหลักเลยเนี่ยก็คือจะต้องให้ความสำคัญกับการตอบสนองวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนะครับ หรือแม้แต่กลยุทธ์นะครับที่องค์กรได้กำหนดไว้ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับ โดยเป้าหมายหลักๆเลยเนี่ยเราก็คือต้องการจะให้มันสามารถบรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้นั่นเองนะครับฉะนั้นความหมายที่หนึ่งเนี่ยครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกำหนดนโยบายของการได้มาซึ่งทรัพยากรมนุษย์ และก็การใช้ไป นะครับหรือใช้ประโยชน์นะครับของทรัพยากรมนุษย์นั่นเอง ส่วนความหมายที่สองนะครับ ตัว อแวนวิชนะครับท่านได้ให้ความหมายของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยโดยระบุออกเป็นสองกระบวนการหลักๆที่สำคัญนะครับ กระบวนการที่หนึ่งก็คือเป็นกระบวนการของการประเมินความต้องการก่อนนะครับ ว่าเรามีความต้องการทรัพยากรมนุษย์นะครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ และความต้องการของเราเนี่ยมันเป็นในเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของ ความต้องการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยครับมันมันไม่ได้เพียงแค่คำนึงถึงเรื่องของจำนวนอย่างเดียว แต่มันรวมไปถึงเรื่องของในเชิงคุณภาพด้วย ซึ่งในเชิงคุณภาพในที่นี้ครับก็คือสมรรถนะของตัวทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละตำแหน่งที่เราต้องการ ซึ่งในแต่ละตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยครับหลักๆก็จะประกอบไปด้วย ความรู้นะครับประกอบไปด้วยทักษะความสามารถนะครับรวมถึงคุณลักษณะอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของทัศนคตินะครับที่มีต่อการทำงานด้วยนะครับ ในกระบวนการที่สองนะครับของแวนวิชก็ได้ บอกว่าในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการในเรื่องของการประเมินทรัพยากรที่มีอยู่นะครับว่าสามารถตอบสนองความต้องการนะครับในเป้าหมายในทิศทางในอนาคตขององค์กรได้หรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการกำหนดแนวทางในการตอบสนองความต้องการนั่นเองแล้วก็พยายามที่จะสร้างให้เกิดความสมดุลนะครับทั้งกระบวนการในเรื่องของความต้องการและกระบวนการในเรื่องของการประเมินศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับความหมายสุดท้ายนะครับของเดนิซินนะครับ and กิฟฟินนะครับท่านได้ให้ความหมายของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ว่าเป็นกระบวนการในการพยากรณ์อุปสงค์และอุปทานของทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรนะครับฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเราต้องเข้าใจกันว่าอุปสงค์ของทรัพยากรมนุษย์หรืออุปสงค์ของแรงงานเนี่ยมันคืออะไรนะครับอุปทานของแรงงานมันคืออะไรนะซึ่งปกติแล้วเวลาเราพูดถึงอุปสงค์ของแรงงานนะครับก็คือ ความต้องการแรงงานที่เรา ต้องการในอนาคตนั่นเองว่าเราอยากได้แรงงานจำนวนเท่าไหร่และมีคุณลักษณะเป็นอย่างไรในเชิงคุณภาพบ้างนะครับในขณะที่อุปทานของแรงงานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นอุปทานที่เกิดขึ้นภายในองค์กรอุปทานที่เกิดขึ้นภายนอกอุปทานที่เกิดขึ้นภายในองค์กรก็คือทรัพยากรที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนั่นแหละนะครับกับอุปทานที่เกิดขึ้นจากภายนอกก็คือแรงงานที่อยู่ในตลาดในตำแหน่งงานที่เราต้องการนั่นเองนะครับยกตัวอย่างว่าในองค์กรเนี่ยเราต้องการ จำนวนทรัพยากรในฝ่ายผลิตหนึ่งร้อยคน นะครับส่วนทรัพยากรที่เป็นอุปทานที่มีอยู่ภายในองค์กรเรามีอยู่แล้วแปดสิบ ฉะนั้น ถามว่า demand กับ supply มันเท่ากันหรือยังอุปสงค์อุปทานมันเท่ากันหรือยังอุปสงค์นะครับเราต้องการหนึ่งร้อยอุปทานภายในที่เกิดขึ้นภายในองค์กรตำแหน่งที่อยู่ภายในองค์กรมีอยู่แปดสิบคน ฉะนั้นสิ่งที่องค์กรจะต้องทำนะครับหรือฝ่าย เอช อาร์ จะต้องทำก็คือดำเนินการสรรหานะครับในส่วนของอุปทานภายนอกสรรหาทรัพยากรมนุษย์ภายนอกโดยการเปิดกระบวนการในการรับสมัครเกิดกระบวนการในการคัดเลือกอีกจำนวนยี่สิบคนนะเพื่อที่จะทำให้มันเกิดความสมดุลระหว่างทรัพยากร ภายในองค์กรนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับจากความหมายทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะสรุป นะครับความหมายของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ได้ว่าเป็นกระบวนการในการพยากรณ์ความต้องการนะครับของบุคลากรนะครับซึ่งแน่นอนเวลาเราพูดถึงการพยากรณ์นะครับมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องคาดการณ์ในอนาคตนะครับว่าองค์กรเนี่ยมีความต้องการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็ต้องการเมื่อไหร่นะครับและในตำแหน่งที่ต้องการนั้นเนี่ยครับมันอยู่ในระดับไหน ฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของความต้องการทรัพยากรมนุษย์นะครับมันเลยจะต้องประกอบไปด้วยทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพนะครับ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงเรื่องแหล่งที่มาด้วยนะครับว่าทรัพยากรดังกล่าวเนี่ยจะจะมาจากแหล่งไหนนะครับรวมไปถึงเรื่องของการกำหนดนโยบายแล้วก็แนวทางในการดำเนินงานเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากร ตามที่เราคาดการณ์หรือต้องการเอาไว้นะครับตามกลยุทธ์หรือแนวทางหรือนโยบายขององค์กรที่เราต้องการที่จะเดินไปในข้างหน้าในอนาคตนั่นเองนะครับสุดท้ายก็คือจะทำให้องค์กรได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับในเรื่องของการตอบสนองการดำเนินงานและก็การขยายกิจการในอนาคตด้วยนะครับดังนั้นจากความหมายทั้งหมดนี้ครับเราสามารถ กำหนดเป็นลักษณะสำคัญของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ได้ทั้งหมดสี่ลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่งก็คือการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยครับจะต้องเป็นกระบวนการที่มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยครับจะต้องเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะอะไรครับเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยองค์กรเนี่ยจะมีการขยายธุรกิจไหมจากการเจริญเติบโตหรือว่าจากการ ขับเคลื่อนโดยเศรษฐกิจที่มีการพัฒนาขึ้นนะครับหรือในขณะเดียวกันนะครับ องค์การมีแนวโน้มไหมที่จะลดขนาดองค์กรมีการนำเทคโนโลยีมีการนำเครื่องจักรหรือมีการนำเรื่องของหุ่นยนต์หรือ robot หรือแม้แต่ เอ ไอ มาใช้แทนแรงงานคนหรือเปล่าฉะนั้น อันดับแรกเลยลักษณะแรกของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับมันจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง อันที่สองนะครับลักษณะที่สำคัญอันที่สองก็คือเป็นการคาดการณ์ความต้องการบุคลากรในอนาคตนะครับซึ่งความต้องการที่เราต้องการในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีความต้องการที่เพิ่มขึ้นมันก็จะนำไปสู่กระบวนการถัดไปของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ก็คือกระบวนการในการสรรหานะครับ ให้ได้มาซึ่งทรัพยากรทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ในทางกลับกันนะครับในกรณีที่เราวิเคราะห์ความต้องการหรือว่าวางแผนทรัพยากรมนุษย์แล้วเนี่ยเราอาจจะพบว่า ความต้องการของเราในอนาคตเนี่ยมีความต้องการทรัพยากรมนุษย์ที่ลดลงนะครับ ตรงนี้ครับเราก็อาจจะต้องมีการวางแผนว่าจะมีการปรับลดจำนวนพนักงานด้วยวิธีไหนนะครับโดยการคำนึงถึงเรื่องของกฎหมายคำนึงถึงเรื่องของจริยธรรมคำนึงถึงเรื่องของหลักมนุษยธรรมด้วยนะครับประเด็นที่สามนะครับเขาบอกว่าลักษณะที่สำคัญก็คือมันจะเป็นวิธีการในการปฏิบัติเพื่อให้ได้แนวทางนะครับ ในแต่ละกิจกรรมของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งมันจะนำไปสู่เรื่องของความสอดคล้องการประสานงานกันนะครับ ระหว่างกระบวนการนะครับ ทั้งในส่วนของฝ่ายทรัพยากรมนุษย์เองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการดำเนินงานภายในองค์กรนะครับ ซึ่งรวมไปถึงการประสานงานระหว่างแผนกระหว่างฝ่ายด้วย แล้วก็การดำเนินงานของฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ที่สอดคล้องกับการกำหนดกลยุทธ์ของผู้บริหารขององค์กรด้วยนะครับสุดท้ายนะครับ ลักษณะที่สำคัญของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับ ก็คือเพื่อที่จะต้องการรักษาความสมดุลของบุคลากรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมตลอดเวลา นั่นหมายความว่าปกติแล้วครับหลักๆนะครับ เราจะมีการวิเคราะห์ปริมาณคนกับปริมาณงานนะครับ เวลาเราพูดถึงปริมาณคนนะครับ ก็คือ workforce นะครับ ปริมาณงานก็คือ workload ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีความไม่สมดุลเกิดขึ้น ปริมาณงานกับปริมาณคนไม่เท่ากัน อันนี้ครับมันจะเกิดปัญหาขึ้นแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ปริมาณงานมันมากกว่าปริมาณคน มันก็จะส่งผลให้พนักงานเนี่ยต้องแบกรับภาระงานในปริมาณที่มากนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของความพึงพอใจในการทำงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน และอาจจะส่งผลไปถึงเรื่องของระดับความผูกพันต่อองค์กร หรืออัตราการหมุนเวียนงานหรือการลาออกจากงานที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่า ปริมาณแรงงานนะครับ ปริมาณแรงงานนะครับ ปริมาณคนมันมากกว่าปริมาณงานนะครับ เช่นงานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ ในฝ่ายฝ่ายนี้ต้องใช้คนเพียงแค่แปดคน แต่เราจ้างคนถึงสิบสองคน แสดงว่าปริมาณคนของเราเนี่ยครับ มันเกินปริมาณงานที่มีอยู่ ซึ่งตรงนี้ครับถือว่าเป็นความสูญเสียหรือความสูญเปล่าขององค์กร เราก็อาจจะต้องมีการวางแผนในการที่จะปรับลดคนลงนะครับ ซึ่งอาจจะใช้วิธีการทำ job transfer นะครับ โดยการโอนย้ายพนักงานในตำแหน่งนั้นนะครับ ไปทำงานในตำแหน่งอื่น หรือไปทำงานอยู่ในแผนกอื่นหรือฝ่ายอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นการพยายามที่จะรักษาความสมดุลของบุคลากรภายในองค์กรตลอดเวลานั่นเองนะครับ นั่นคือลักษณะที่สำคัญนะครับ ถัดมานะครับ ก็เป็นการพูดถึงปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงปัจจัยหลักๆสามตัวด้วยกัน ปัจจัยที่หนึ่งก็คือเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นภายในองค์กรเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถที่จะควบคุมได้ และในขณะเดียวกันเราก็จะต้องกำหนดกระบวนการในการวางแผนให้สอดคล้องกับปัจจัยภายในขององค์กรด้วย ในขณะที่ปัจจัยที่สองนะครับคือปัจจัยภายนอกนะครับ ปัจจัยภายนอกเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือหรือ control ได้นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องอาศัยความสามารถในการปรับตัวนะครับ แล้วก็อาศัยเรื่องของ การจัดการกับความเปลี่ยนแปลงนะครับรองรับกับการเปลี่ยนแปลงได้นะครับซึ่งในปัจจุบันก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการทำ change management นะครับพูดถึงเรื่องของ การพยายามทำตัวให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวที่เราเรียกว่า agility นะครับแล้วก็เรื่องของการสามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วก็คือคำว่า resilience นั่นเองนะครับฉะนั้น เวลาที่เราดำเนินธุรกิจนะครับหรือแม้แต่เรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับก็ต้องให้ความสำคัญกับปัจจัยภายนอกด้วยเช่นเดียวกันอันสุดท้ายเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของกรอบอัตรากำลังภายในองค์กรนั่นเองนะครับว่าเราจะต้องคำนึงถึง ปัจจัยใดบ้างนะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยครับมันก็จะส่งผลต่อจำนวนแรงงานที่ลดลงนั่นเองนะครับอันนี้มาดูปัจจัยภายใน เวลาที่เราพูดถึงปัจจัยภายในองค์กรนะครับมันก็จะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายๆอย่างนะครับในการที่เราจะนำมากำหนดในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับปัจจัยตัวแรกนะครับก็คือกลยุทธ์หรือนโยบายขององค์กรนั่นเองซึ่งกลยุทธ์หรือนโยบายขององค์กร มันจะเป็นตัวบอกทิศทางว่าในอนาคตเนี่ยครับองค์กรมีแผนหรือวางแผนว่าจะดำเนินการไปในทิศทางไหนนะครับแล้วก็มีเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งในเป้าหมายนั้นนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่กระบวนการในเรื่องของการผลิตอย่างเดียวหรือกลยุทธ์ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างเดียวแต่มันรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาคนเพื่อรองรับการขยายตัวหรือกลยุทธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมไปถึงกระบวนการในการที่จะสรรหาพนักงานใหม่ๆเข้ามาในองค์กรให้สอดคล้องกับแนวโน้มหรือนโยบายที่องค์กรวางแผนไว้ในอนาคตด้วยอันที่สองก็คืองบประมาณ งบประมาณที่ใช้ในการวางแผนเนี่ยครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกำหนดอัตราค่าจ้างเวลาที่เราต้องการทรัพยากรมนุษย์บางครั้งเนี่ยครับเราจะพบว่า ในตำแหน่งงานบางตำแหน่งเนี่ยครับมันอาจจะเป็นตำแหน่งที่มันหายากนะครับซึ่ง external supply หรืออุปทานจากภายนอกองค์กรเนี่ยครับมีจำนวนผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในตำแหน่งงานดังกล่าวเนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับเช่นในช่วงหนึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเราจะพบว่า ความต้องการในเรื่องของพนักงานที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ด้านโลจิสติกเนี่ยครับมีมีความต้องการที่มีปริมาณที่สูงนะครับในขณะที่ความสามารถในการผลิตของฝั่งของ มหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะผลิตได้ในปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด อันนี้มันก็เลยส่งผลทำให้ค่าจ้างแรงงานมันสูง พอเวลาที่ตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการโลจิสติกเนี่ยมันมีค่าตอบแทนที่สูงนะครับมันก็จะไปเชื่อมโยงต่องบประมาณขององค์กรในการที่จะ จ่ายค่าจ้างเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าจ้างหรือเงินเดือนหรือค่าตอบแทนเนี่ยครับมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ดึงดูดให้คนเข้ามาสมัครงานนะครับดังนั้นในการที่เรากำหนดเรื่องของงบประมาณนะครับในเรื่องของการที่จะจ้างคนมันก็จะส่งผลต่อการวางแผนทรัพยากรมนุษย์รวมถึงส่งผลต่อกระบวนการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ด้วย เพราะว่าบางครั้งนะครับเวลาที่เราจะต้องพยากรณ์ความต้องการเนี่ยโดยเฉพาะความต้องการที่เป็นในเชิงปริมาณนะครับเราจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเกิดขึ้น อันถัดมานะครับก็คือเป็น นโยบายขององค์กรนั่นเองนะครับว่าในองค์กรมีทิศทางในการดำเนินงานในอนาคตยังไงเช่นต้องการที่จะขยายธุรกิจหรือเปล่าเช่นเพิ่มจำนวนสาขาภายในประเทศหรือขยายไปในภูมิภาคอื่นหรือ เป็นในเชิงของการทำธุรกิจระหว่างประเทศนะครับฉะนั้นในการขยายตัวของธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณอยู่สองสัญญาณด้วยกันสัญญาณที่หนึ่งก็คือสัญญาณของสภาวะเศรษฐกิจนะครับเช่นเศรษฐกิจมีการเจริญเติบโตนะครับ หรือแม้แต่เราจะมองในแง่ของ ผลการดำเนินงานขององค์กรเองก็ได้ถ้ามองจากปัจจัยภายในนะครับยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจมีผลกำไรที่มีอัตราที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มว่า ได้รับการตอบสนองหรือความต้องการจากลูกค้าเป็นอย่างดีฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มว่าเราจะจะ มีการขยายกิจการและมีการจ้างจำนวนพนักงานเพิ่มขึ้นนั่นเองในฝั่งกลับกันนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าเศรษฐกิจมันตกต่ำถ้ายอดขายของธุรกิจมันลดลงนะธุรกิจประสบกับภาวะการขาดทุนก็มีแนวโน้มที่ธุรกิจอาจจะต้องมีการลดขนาดองค์กรหรือปิดกิจการลงฉะนั้นมันก็จะเกิดกระบวนการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ว่าเราจะต้องวางแผนในการลดปริมาณคนอย่างไรนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มันเกิดปัญหาในเรื่องของการขัดต่อหลักจริยธรรมคุณธรรมหรือหลักมนุษยธรรมนะครับรวมไปถึงเรื่องของหลักของกฎหมายด้วยนะครับ อันที่สี่นะครับก็คือเป็นเรื่องของการพูดถึงเรื่องของยอดขายและปริมาณการผลิต ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกันถ้าเกิดว่าเราขายดีนะครับสินค้ามีความต้องการปริมาณการผลิตมันก็จะเพิ่มขึ้นความต้องการแรงงานมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับความต้องการทรัพยากรมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยรวมไปถึงเรื่องของการลงทุนในธุรกิจใหม่นะครับว่าเรามีแนวโน้มที่จะ ขยายธุรกิจไปในความเชี่ยวชาญแบบเดิมไหมหรือไปในความเชี่ยวชาญแบบใหม่ นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณเคยทำธุรกิจนะครับเป็นไร่กาแฟปลูกกาแฟนะครับฉะนั้นในความเชี่ยวชาญเดิมของคุณนะครับก็คือในเชิงของฝั่งของเกษตรกรถูกไหมครับรวมถึงในเชิงของฝั่งของการแปรรูปในเรื่องของการคั่วเมล็ดกาแฟนะครับวันดีคืนดีคุณบอกว่าคุณอาจจะปรับเปลี่ยน business model โดยการต่อยอดนอกจากคุณปลูกกาแฟเองคุณคั่วเมล็ดกาแฟเองคุณอาจจะวางแผนในอนาคตว่าคุณอาจจะเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเอง ฉะนั้นรูปแบบของธุรกิจคุณก็จะเปลี่ยนไปนะครับมีการขยายธุรกิจไปใน โมเดลอื่นนะครับภายในลักษณะอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยของคุณเองเนี่ยมีการเจริญเติบโตหรือขยายตัวมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ต้องมีการสรรหาพนักงานนะครับเพื่อรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงต่อไปในอนาคตนะครับถัดมานะครับก็คือเรื่องของการออกแบบโครงสร้างองค์กรนะครับออกแบบงานนะครับโดยมีกระบวนการในเรื่องของการวิเคราะห์งานกระบวนการในเรื่องของการออกแบบงานนะครับว่าในตำแหน่งงานที่เราต้องการนะครับมันต้องอาศัยความรู้ความสามารถอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะต้องไปสอดคล้องกับเรื่องของการวางแผนในเชิงของคุณภาพนั่นเอง นะครับ ซึ่งสุดท้ายก็คือมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณภาพที่เราต้องการนะครับของทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งคุณภาพในที่นี้ครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ รวมไปถึงทัศนคตินะครับ แล้วก็บุคลิกภาพนั่นเอง ส่วนปัจจัยภายนอกนะครับ เวลาที่เราจะวางแผนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยครับ เราต้องคำนึงถึงปัจจัยภายนอกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ว่าเศรษฐกิจเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ช่วงรุ่งเรืองนะครับ ช่วงถดถอย ช่วงตกต่ำ ช่วงฟื้นตัว ธุรกิจก็ต้องรู้ว่าในประเทศที่เราลงทุนอยู่ครับ วัฏจักรเศรษฐกิจมันอยู่ในช่วงไหน อยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจเติบโตหรือเปล่า ถ้าอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจเติบโต มันก็มีแนวโน้มที่ธุรกิจจะขยายกิจการ และก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดวัฏจักรเศรษฐกิจอยู่ในช่วงที่ตกต่ำหรือถดถอยนะครับ มันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการชะลอการจ้างงาน หรืออาจจะต้องมีเรื่องของการลดจำนวนแรงงานลงนะครับ ส่วนปัจจัยด้านสังคมหรือปัจจัยด้านการเมืองกฎหมายเศรษฐกิจตรงนี้ครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยมันก็จะต้องเป็นสิ่งที่เราต้องให้การคำนึงถึงนะครับในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ การกำหนดนโยบายนะครับในเรื่องของการให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะครับ การดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตในการทำงาน การดูแลเรื่องความมั่นคงในการทำงาน การดูแลเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะเป็นกฎระเบียบที่เราเอาเราจะต้องเอามาใช้ในการพิจารณาในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ด้วย ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งในปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยครับมันก็จะส่งผลโดยตรงต่อการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ เช่น บางครั้งเนี่ยเราบอกว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆประเทศเข้าสู่ยุคของสังคมผู้สูงอายุ ฉะนั้นหลายๆประเทศเนี่ยก็จะเริ่มขาดแคลนแรงงานที่เป็นคนหนุ่มสาวนะครับ ฉะนั้นแนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงนะครับ อยู่สองกรณี หนึ่งก็คือมีการขยายการระยะเวลาการเกษียณอายุ คือคือจ้างคนทำงานโดยโดยไม่มีการเกษียณอายุ พออายุ หกสิบ ปี หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบห้า ถ้าคุณยังมีความสามารถนะครับ คุณยังสามารถทำงานได้บรรลุ เค พี ไอ หรือค่าเป้าหมายที่องค์กรกำหนดไว้ เขาก็จะจ้างงานคุณต่อนะครับ หรือในอีกมุมนึงอีกหลายๆธุรกิจเนี่ยอาจจะใช้วิธีการในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้แทนแรงงานคน อันนี้ครับก็ต้องเป็นเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับว่าในอนาคตทรัพยากรมนุษย์ที่เราต้องการเนี่ยจะต้องมีความรู้มีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีหรือใช้ เอ ไอ ร่วมในการทำงานนะครับ หรือทรัพยากรที่มีอยู่เดิมเราจะต้องเตรียมตัวหรือวางแผนในการฝึกอบรมพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของปัจจัยด้านการแข่งขัน ก็คือเรื่องของการวางแผนของคู่แข่งนั่นเองว่าคู่แข่งนะครับมีการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ไว้อย่างไรบ้างนะครับ ว่า เขามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นไหมเขามีการจ้างงานลดลงหรือเปล่าเขามีการจ่ายค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือเขามีการให้สวัสดิการในการดึงดูดพนักงานอย่างไรบ้าง สุดท้ายเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงด้านอัตรากำลังนะครับถ้าเราดูนะครับมันก็จะมีประเด็นเรื่องของการเกษียณอายุและก็การสิ้นสุดสัญญาจ้าง สำหรับเรื่องของการเกษียณอายุกับการสิ้นสุดสัญญาจ้างตรงนี้ครับเราสามารถคาดการณ์ได้เช่นเราบอกว่าองค์กรระบุเอาไว้ว่าต้องเกษียณอายุที่ห้าสิบห้า อย่างบริษัทเอกชนบางที่ครับเขากำหนดช่วงของการเกษียณอายุเอาไว้นะครับอยู่ที่ห้าสิบห้าปีฉะนั้นเราก็รู้ทันทีว่าพนักงานเราเนี่ยมีท่านใดบ้างที่จะอายุใกล้เคียงห้าสิบห้าแล้วนะครับก็ก็จะทำให้อัตรานั้นมันว่างลงแล้วก็จะต้องมีกระบวนการในการที่จะสรรหาเพิ่มเติมหรือการสิ้นสุดสัญญาจ้างเช่นสัญญาจ้างอาจจะทำในรูปแบบของสามปีห้าปีหกเดือนสามเดือนพอสิ้นสุดสัญญาจ้างนะครับเราก็จะต้องมีการต่อสัญญาการต่อสัญญาก็แล้วแต่ว่า เราต้องการที่จะจ้างเขาเพิ่มหรือเปล่าในทางกลับกันเขาต้องการที่จะทำงานกับเราต่อหรือเปล่าบางครั้งเราหลักเราอยากจ้างพนักงานต่อนะครับแต่พนักงานไปได้งานที่อื่นแล้วมันก็ต้องเกิดกระบวนการในการวางแผนความต้องการทรัพยากรเพิ่มเติมนั่นเองนะครับซึ่งการเกษียณอายุกับการสิ้นสุดสัญญาจ้างเนี่ยอันนี้เราสามารถคาดการระยะเวลาได้แน่นอน ถัดมาเรื่องของการลาออกอันนี้ก็ค่อนข้างคาดการณ์ได้ยาก ใช้คำว่าค่อนข้างนะครับว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าพนักงานเนี่ยจะลาออกเมื่อไหร่นะครับเราอาจจะต้องใช้วิธีการใช้สัญญาณในการสังเกตดูนะครับใช้วิธีการในการสังเกตเช่นมีการลาออกจากงานบ่อยอ่ะขออภัยมีการลางานบ่อยนะครับประสิทธิภาพในการทำงานลดลงนะครับลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเป็นแนวโน้มหนึ่งในการที่จะใช้ในการพยากรณ์โอกาสที่พนักงานจะลาออกจากงานได้นะครับ หรือบางครั้งนะครับเราอาจจะต้องถามเพื่อนๆพนักงานเองนะครับซึ่งปกติครับเราก็จะเห็นเยอะๆว่าเวลาเราไปทำงานเนี่ย มันก็จะมีคนบ่นว่าอยากจะลาออกลาออกซึ่งปกติแล้วครับคนที่บ่นว่าจะลาออกนะมักจะพบว่าไม่ค่อยลาออกครับ แต่คนที่ไม่ค่อยบอกเงียบๆนะครับถึงเวลาเขาก็จะยื่นใบลาออกเลยอันนี้ครับมันก็เลยเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้นะครับหรือคาดการณ์ที่ค่อนข้างยากรวมไปถึงเรื่องของการเสียชีวิตของพนักงาน ซึ่งอาจจะเกิดจากเรื่องของอุบัติเหตุหรืออาจจะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับฉะนั้นนี่คือเป็นปัจจัยสำคัญทั้งสามตัวที่เวลาที่เราวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับเราจะต้องให้ความสำคัญ นะครับถัดมานะครับก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เวลาที่เราพูดถึงเรื่องความสำคัญของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับมันก็จะมีความสำคัญอยู่ทั้งหมดนะครับสามประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นความสำคัญต่อองค์กรประเด็นที่สองก็คือเป็นความสำคัญกับตัวผู้บริหารเองแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือเป็นความสำคัญที่เกิดขึ้นกับตัวพนักงานนะครับฉะนั้นความสำคัญของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรนะครับเขาบอกว่าถ้าเรามีกระบวนการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ที่ดีครับมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะพยากรณ์ จำนวนทรัพยากรนะครับได้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมนะครับอันที่สองนะครับถ้าเรามีกระบวนการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ที่ดีครับเราก็จะทราบจำนวนอุปสงค์และอุปทานของแรงงานหรืออุปสงค์และอุปทานของทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ณปัจจุบันและก็ในอนาคตได้อย่างแม่นยำฉะนั้นเวลาที่เราจะตัดสินใจบนข้อมูลที่เป็นเชิงปริมาณที่เป็นเชิงตัวเลขครับถ้าเรามีกระบวนการในการวางแผนที่ดีมีกระบวนการวางแผนที่เป็นระบบนะครับมันก็จะช่วยทำให้การวางแผนนั้นนะครับมีความแม่นยำอันถัดมานะครับถ้าเกิดเรามีกระบวนการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ที่ดีครับมันก็จะช่วยให้เกิดการเชื่อมโยงนะครับระหว่างกระบวนการในการจัดการทรัพยากรมนุษย์กับการวางแผนเชิงกลยุทธ์ขององค์กรมันก็จะเกิดความประสานสัมพันธ์กันหรือว่าเกิดความสอดคล้องขึ้นนั่นเองครับประเด็นที่สี่นะครับก็คือจะทำให้องค์กรเนี่ยครับมีความชัดเจนในการวางแผนเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในตำแหน่งงานนะครับรวมไปถึงเรื่องของการวางแผนในการฝึกอบรมและพัฒนาตัวพนักงานด้วยนะครับทั้งในระดับปฏิบัติการและก็ในส่วนของตัวผู้บริหารด้วยที่เราเรียกว่า succession plan นะครับอันที่ห้านะครับก็คือทำให้เราได้จำนวนได้ประเภทนะครับแล้วก็ได้คุณลักษณะในเชิงคุณภาพที่เหมาะสมกับตำแหน่งงานที่เราต้องการทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันที่หกนะครับก็คือทำให้เกิดเรื่องของโอกาสในการจ้างงานที่เท่าเทียมกันเกิดความเสมอภาคเกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นนั่นเองแล้วก็อันสุดท้ายก็คือทำให้เราสามารถใช้ทรัพยากรมนุษย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรซึ่งเราบอกว่ากระบวนการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับก็คือกระบวนการที่ทำให้เราได้ทรัพยากรมนุษย์มาแล้วก็กระบวนการในการใช้ไปฉะนั้นถ้าเรามีกระบวนการที่ดีในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์การใช้ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยครับมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยเช่นเดียวกันถัดมานะครับความสำคัญของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ที่ที่มีผลต่อตัวผู้บริหารนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือทำให้ผู้บริหารเนี่ยครับสามารถที่จะวางแผนกระบวนการถัดไปนะครับในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์ในการสรรหากระบวนการในการคัดเลือกทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็ช่วยลดปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนจำนวนพนักงานที่ต้องการด้วยนะครับอันที่สองนะครับก็คือใช้ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการฝึกอบรมพัฒนานะครับทั้งทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่เดิมในองค์กรนะครับเช่นในอนาคตเราบอกว่าเราจะเอา เอ ไอ เข้ามาใช้ฉะนั้นทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับเราก็ต้องมีการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ณปัจจุบันให้มีความรู้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ ไอ ในอนาคตหรือการรับสมัครพนักงานเข้ามาบางครั้งเขาอาจจะมีทักษะในระดับเบื้องต้นในระดับเริ่มต้นนะครับเราก็อาจจะต้องมีการวางแผนการฝึกอบรมในทักษะดังกล่าวเพิ่มขึ้นให้เขามีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญการในอนาคตต่อไปนะครับประเด็นที่สามนะครับก็คือทำให้เกิดความพร้อมในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับโดยเฉพาะในระดับของตัวผู้บริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการสืบทอดตำแหน่งนะครับหรือเราเรียกว่า succession plan นั่นเอง สุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องของ ความสำคัญที่เกิดขึ้นกับตัวพนักงานเองนะครับก็คือทำให้เกิดเรื่องของการทำงานที่มันสอดคล้องประสานสัมพันธ์กันแล้วก็นำไปสู่เรื่องของความสามัคคีนะครับในตัวพนักงานเองนะครับก็คือ จำนวนแรงงานนะครับกับจำนวนเรื่องของงานมีความเท่ากันจำนวนคนกับจำนวนงานมีความเท่ากัน ถ้าเกิดว่าเมื่อไรก็ตามเราสามารถที่จะ วางแผนทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างแม่นยำมันก็จะเกิดความสมดุลปริมาณงานกับปริมาณคนก็จะเท่ากันอุปสงค์กับอุปทานก็จะเท่ากันนะครับพนักงานก็จะได้รับมอบหมายงานตามความเหมาะสมตามความสามารถของตัวเองนะครับไม่เกิดปัญหาเรื่องของคนล้นงานหรือคนล้นงานหรืองานล้นคนเกิดขึ้นนะครับอันที่สองก็คือเกิดความสัมพันธ์ที่ดีเกิดความสามัคคีเกิดขึ้นลดความขัดแย้งภายในองค์กรนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็เป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาศักยภาพหรือความสามารถรวมถึงสมรรถนะของตัวพนักงานเองด้วยให้มีความเชี่ยวชาญเหมาะสมในแต่ละตำแหน่งของตัวเองนะครับอันนี้ก็คือหัวข้อเบื้องต้นนะครับในส่วนที่หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความหมายความสำคัญปัจจัยที่เราควรจะต้องคำนึงถึงนะครับในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะครับ